แห่แชร์คลิป หนุ่มกรรชัยขอเมย์แต่งงาน โมเมนต์หาดูยากที่ทำเอาเขินสลบ กรี๊ดแตกทั้งโซเชียลกันเลยทีเดียวครับ เมื่อนักแสดงหนุ่มอารมณ์ดี กอล์ฟ เบญจพล เปิดคลิปสุดแรที่หลายๆคนอาจไม่เคยเห็น ของพิธีกรคนดังหนุ่มกรรชัย สมัยก่อน ขณะที่เอ่ยปากขอภรรยาสาวเมย์ เฟื่องอารมณ์แต่งงาน ท่ามกลางคนดูนับ 4,000 คน โดยกอล์ฟ เบญจพลได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า อุ๊ย คลิปหลุด เห็นหน่วงบอกว่าช่วงนี้เหนื่อย เลยหาคลิปใจฟูมาฝากหน่วงซะหน่อย ซึ่งในคลิปนั้นกอล์ฟ เบญจพลได้พาตัวเมย์มาเซอร์ไพรส์หนุ่มถึงหน้าเวทีพร้อมบอกว่า ถ้าพามาต่อหน้าคน 3,000-4,000 คน จะบอกอะไรเขา อะไรนะ แต่งงาน แฟนๆบอกให้ขอแต่งงาน พี่หนุ่มกรรชัยได้ตอบว่า บวชแล้วจะเบียดได้หรือยังครับ เมย์เฟื่องอารมณ์ได้พูดว่าทำตัวให้ดีก่อน และหลังจากนั้นพี่หนุ่มกรรชัยก็ได้พูดว่า งั้นเอาเป็นว่าสัญญาต่อคนทั้ง 4,000 คนตรงนี้แล้วกันนะครับ ต่อไปนี้จะทำตัวให้ดีขึ้น เพื่อรอจะเบียดวันนั้นไปคุยหลังเวทีแล้วกันนะ เขินอ่ะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ